สวัสดีครับ ผมก๊อฟจาก Live Media นะครับ วันนี้เราอยู่ที่โรงพยาบาลบางปะกอกนะครับแถวพระรามสองนะครับ วันนี้เรามาไลฟ์นะครับ ที่บางปะกอกเนี่ยจะมีกิจกรรมดีๆแบบนี้นะครับ ทุกๆสองเดือนนะครับ สามารถติดตามชมกันได้นะครับ วันนี้ผมจะพูดถึงระบบไลฟ์ในวันนี้นิดนึงนะฮะวันนี้เป็นการไลฟ์หนึ่งกล้องนะครับ ส่งสัญญาณภาพเข้ามาที่คอมพิวเตอร์นะฮะแล้วก็เราจะมีการสร้างซีนแบบนี้ครับซูมเข้ามาให้ดูนะครับเป็น ส่วนส่วนของ ผู้บรรยายนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นส่วนของ PowerPoint สำหรับผู้บรรยายนะครับ แล้วก็จะมีจอมอนิเตอร์ให้มี switcher ให้นะครับผม แล้วก็ตรงนี้นะครับเป็นเกี่ยวกับเรื่องเสียงนะครับ เมื่อกี้เป็นส่วนของเรื่องภาพ ตรงนี้เป็นส่วนเรื่องเสียงนะครับ เราจะมีไมค์ support ให้ประมาณ ห้า ตัวนะครับ ก็ จะมีมิกเซอร์รวมเสียงให้นะครับ คอยปรับเสียงให้ตลอดเวลาในการบรรยายนะครับ แล้วก็ตั้งไฟจัดแสงให้นะครับ เพื่อให้ ภาพออกมาดูสวยนะครับ แสงไม่มืดไม่มีเงาใต้ตา เราจะลบไฟดาวไลท์ของสถานที่ออกให้นะครับ เพื่อความ สวยงามของภาพนะครับผม แล้วก็ทั้งหมดทั้งมวลนะฮะ สิ่งไลฟ์งานไลฟ์เนี่ยจะสำคัญเลยก็คืออยู่ที่อินเทอร์เน็ต สำหรับ ลูกค้านะครับ เรามีอินเทอร์เน็ตเตรียมไว้ให้นะครับ เป็นอินเทอร์เน็ตหนึ่งซิมนะครับสำหรับ งานที่หน้างานเนี่ยไม่มีสายแลนให้นะฮะ แต่แต่แต่ถ้าถามผมนะฮะคือแนะนำว่าถ้าสามารถดิวสายแลนมาได้ก็จะดีมาก คือเพราะว่าการใช้อินเทอร์เน็ตผ่านสายแลนนะปลอดภัยที่สุด แต่ว่าในกรณีที่ไม่มีจริงๆนะฮะทางเรามีเตรียมไว้ให้อยู่แล้วนะครับ แล้วก็ในกรณีที่ลูกค้าซีเรียสกับเรื่อง อินเทอร์เน็ตมากๆนะครับ ทางเรามีแพ็กเกจพิเศษนะครับสำหรับ ซื้อระบบอินเทอร์เน็ต boarding load balance นะครับ มันจะเป็นการทำงานของซิมสามซิมนะฮะเพื่อกระจายความเสี่ยงในการเน็ตหลุดนะครับ สมมติว่าเราใช้ แบรนด์แบรนด์หนึ่งอยู่ใช่ไหมครับ แล้วเน็ตมันต่ำต่ำลงใช่ไหมมันจะมีอีกซิมอื่นๆเนี่ยจะช่วยค้ำค้ำเอาไว้ไม่ให้อินเทอร์เน็ตมันต่ำจนหลุดนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับลูกค้าที่ เป็นห่วงเรื่องอินเทอร์เน็ตนะครับผม โอเค วันนี้setting ประมาณนี้นะครับ ยังไงขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ